สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้นะคะ บีก็อยู่ที่สเตอร์ซิงนะคะ ที่บ้านของบีเองนะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีเอ่อน้ำค้างแข็งนะคะ วันนี้หนักกว่าเมื่อวานอีกนะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงเช้านะคะนี่นะ ตรงที่เขายังไม่โดนแสงแดดเนาะเขาก็เอ่อ เขาก็ละลายไปแล้วนะคะ ตรงไหนที่แบบ เอ่อ มันโดนแสงแดดมันก็ละลายเนาะ ต้นไม้บีก็น่าจะเสียชีวิตแล้วนะคะ เพราะว่าแข็ง แข็งตายเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาจากทำธุระนะคะ บีจะมาเก็บเขานะ น่าสงสารมากเลยอ่ะเพื่อนๆ เป็นแบบช้ำเลยนะคะนี่ พริกเราอุตส่าห์ทนุถนอมปะเดี๋ยว เอ่อ วันนี้จะไปทำธุระก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาถึงจะมาเก็บพริกจ้ะเพื่อนๆ นี่นะ อากาศที่บ้านเราตอนเช้านะคะ เช้านี้ วันนี้แฟนบีก็จะเอารถเก่าไปเทสอีกแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางด้วยรถเก่านะคะ อากาศก็ค่อนข้างหนาวค่ะ นี่จ้ะ บีก็เตรียมเสื้อผ้าหนาๆเนาะ นะคะเพื่อนๆ ต้นไม้แบบว่าไม่ทนหนาวเนาะ เพราะว่ามันเป็นพืชเมืองร้อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะมาเก็บ ไปเดี๋ยวเราไปทำธุระกันก่อนนะคะ วันนี้นะคะก็พากันเดินทางด้วยรถ เก่านะคะ เป็นรถตู้นะคะ เรามาเที่ยวหาเพื่อนนะคะ อยู่ที่เมืองมุกเคนดอปนะคะ
Das muss man alles hegen und pflegen und wie tut da,
Ja, Patent, wenn so viel Wasser drin ist, magst du fast gar nichts mehr.
muss ich ehrlich sagen.
Ne? Also man, ein Service muss machen.
จะไปไหน ไหน นี่นะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ที่จะเปิดแค่ช่วงฤดูร้อนนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะได้ปิดแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้วค่ะ
วันนี้ก็ออกมาทำธุระนะคะ หลายเมือง เมืองแรกที่เรามานะ ก็คือเมืองมุกเคนดอบ ซึ่งเป็นเมืองที่มีเพื่อนนะคะ เขาเปิดร้านอาหาร เขาก็จะขายเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะ หลังจากที่แฟนของบีคุยงานกับเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทางต่อนะคะ เข้าไปในวีน เราจะเดินทางมาหาเพื่อนอีกคนนะคะ เพื่อนคนนี้เขาก็จะทำงานเป็นกุ๊กค่ะ เขาก็จะทำงานส่วนใหญ่นะคะ ในเรือสำราญค่ะ โซนที่เรามาตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำโดเนลนะคะ เป็นฝั่งของท่าเรือค่ะ
บีเดินทางมาที่ที่เขาจอดเรือใหญ่นะคะสำหรับแบบมีทั้งโรงแรมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจ้ะเพื่อนๆปะเดี๋ยวบีจะพาขึ้นไปดูนะ ว่าข้างบนมันเป็นยังไงนะคะไหนไหนไหน Komm hier. Wie bitte?
Do you, do you know what Viva Cruises is? Viva Cruise?
อ๋อ ich ich hab keine Ahnung, ich nicht.
Okay. All right. Thank you.
Ich nicht hier, ja. <laughs> ไป Komm her. Hey, langsam. นี่จ้ะเพื่อนๆ มานี่ลูก จะพาโทนี่เอ้ย ถ้างั้นจะให้อยู่ในรถนะ Komm her, komm her. นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือจ้ะเพื่อนๆ ก็จะติดกับแม่น้ำโดเนลนะ นี่นะคะ เป็นลานจอดเรือนะ นี่นะคะ ส่วนข้างหน้าเราตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ ก็จะมีเรือใหญ่นะคะ ประเภทแบบเออเป็นเรือท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้ก็มาจอดรอนะ ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อย่างนี้ค่ะ เที่ยวไปเที่ยวหลายประเทศนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือใหญ่ มีเรือเยอะนะคะ หลายลำ มากๆเลยหนุนยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะเพื่อนๆ นี่นะ มีทั้งเรือเที่ยวเอ่อนอกประเทศแล้วก็เที่ยวในประเทศนะคะ เหมือนอย่างเอ่อจากวีน ไปเมือง เมืองเคมอย่างนี้ก็มีนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ขึ้นเรือนะคะเอ่อจากวีนไปเคมนะคะสักครั้งนะ
หลังจากที่คุยกับเพื่อนที่เป็นเชฟนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็จะเดินทางต่อไปที่เมืองคานอยบวก เมืองคานอยบวกก็จะเป็นเมืองที่ลูกชายอาศัยอยู่ แฟนของบีเขาก็จะให้ลูกชายนะคะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ เพราะว่าแฟนของบีไม่เก่งนะ เกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมต่อโทรศัพท์ เชื่อมต่อลำโพงค่ะ หลังจากที่เรานะคะทำธุระที่บ้านลูกชายเสร็จแล้ว เราก็เดินทางกลับมาที่สเตอร์ซิ่ง
เพื่อนๆคะตอนนี้นะบีก็มาถึงบ้านแล้วนะ วันนี้ออกไปธุระทั้งวันเลยนะคะเพิ่งมาถึงนะ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะคะก็มาดู เนี่ยผักเดี๋ยวบีจะตัดต้นแล้วนะ เสียดายมากเลยดอกเหี่ยวเฉาไปหมดเลยนะคะดำปีเลยนะ ดูเพื่อนๆ จากดอกสีขาวนะคะ อืมเดี๋ยวบีจะตัด ดูสิเสียดายมากเลย มัน มะเขือก็เรียบร้อยละ โอ้โห ฟักทองหมดเลย นะคะยอดนะดูดิ นี่กำลัง นะคะแต่ว่าไม่ทันแล้วนะมันยังอ่อนอยู่นะคะ มีหลายลูกอยู่นะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวมาเก็บ ลูกเล็กๆเราก็เดี๋ยวเอาไปแกงเนาะ โอ้โหเสียดายเหมือนกันจะทำยังไงได้เนาะดูดิ ตายหมดแล้วค่ะ อย่างนี้ก็เดี๋ยวจะเอาเก็บไปแกง เอาละจ้ะเดี๋ยวตัดพริกก่อนนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เพื่อนๆคะ อันนี้ก็จะเป็นผักล็อตสุดท้ายแล้วนะที่บีเก็บนะคะ ข้างล่างนี้เป็นพริกนะคะ นี่สองต้นได้เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็เจอแตงกวา แล้วก็มียอดฟักทองนะคะ มีฟักทองลูกเล็กๆนะ มะเขือเทศนะคะ อันนี้ฟักทองมันยังไม่แก่เลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าต้นมันตายแล้วเนาะ เฉานะคะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ กองใหญ่มาก เดี๋ยวบีจะต้องเอาไปเด็ดข้างบนนะ เพราะว่าตอนนี้อากาศมันเย็นมากๆนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นผักของวันนี้นะคะ ที่เราแบบว่ามาตัดนะเพื่อนๆ มันต้องตัดแล้วนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยนะคะ ดู นี่นะ ฝนตกลงมาด้วยนะ อากาศก็เย็นนะคะ <laughs> เดี๋ยวบีจะขึ้นเอาไปตัดข้างบนนะคะ เอาละจ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> อากาศหนาวมากๆ เดี๋ยวขอไป ขอไปแยกผักตัดผักก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เอาวิดีเซน <laughs> ไปแล้วจ้ะ